แม่ดูถ้าแม่รู้ตั้งแต่ว่าตัวอ่อนของแม่เกรดซีไม่ได้คัดโครโมโซมผนังมดลูกก็ไม่รู้ว่าสวยหรือไม่สวยดูแลตัวเองก็ไม่ค่อยดีค่าแทรกซ้อนก็ไม่ได้ตรวจ ERA test ก็ไม่ได้ทำบางทีมันอยู่ใน6ข้อนั้นนะซึ่งเราก็ต้องไปมองว่าคลินิกที่เราทำเขามีเทคโนโลยีเหล่านี้ตรวจให้เราไหมเช่น ERA test เนี่ยมีไหมนะคะปัจจัยของการฝังตัวอ่อนไม่สำเร็จ 1. คุณภาพของตัวอ่อนหรือเกรดตัวอ่อนนะคะ 2 คือโครโมโซมของตัวอ่อนต้องปกติค่ะถึงจะฝังติด 3. ความพร้อมของเยื่อบุโพรงมดลูกนะคะหนาตัว 8-10 มิลเรียงตัว 3 ชั้นใสเป็นวุ้นมีเลือดไหลเวียนดีไม่มีสารพิษตกค้างนะคะ 4 ก็คือการดูแลตัวเองหลังใส่ตัวอ่อนนะคะ 5 ก็คือต้องไม่มีค่าแทรกซ้อนไม่ว่าจะเป็นภูมิไทรอยด์ ANA แอนตี้ฟอสโฟลิปิดหรือว่าค่า ESR หรือค่าการอักเสบ 6 มดลูกจะต้องเปิดรับตัวตามทฤษฎีซึ่งเราสามารถดูได้ด้วยการทำ ERA test 6 ข้อ แม่ดูถ้าแม่รู้ตั้งแต่ว่าตัวอ่อนของแม่เกรดซีไม่ได้คัดโครโมโซมผนังมดลูกก็ไม่รู้ว่าสวยหรือไม่สวยดูแลตัวเองก็ไม่ค่อยดีค่าแทรกซ้อนก็ไม่ได้ตรวจ ERA test ก็ไม่ได้ทำบางทีมันอยู่ใน6ข้อนั้นนะซึ่งเราก็ต้องไปมองว่าคลินิกที่เราทำเขามีเทคโนโลยีเหล่านี้ตรวจให้เราไหมเช่น ERA test เนี่ยมีไหมนะคะส่วนในเรื่องของการตรวจค่าแทรกซ้อนไปสามารถตรวจได้ที่สูตินารีทั่วไปไปที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธก็ได้แบบบอกไปที่หมอกล้วยก็ได้เพื่อนครูก้อยไปตรวจค่าแทรกซ้อนพวกนี้3ข้อหรือเข้ามาปรึกษาใน LINE แอดครูก้อยพิมพ์ให้เลยแล้วก็บอกด้วยให้ไปตรวจกับคุณหมอคนไหนนะคะเพราะฉะนั้นการพิจารณาว่าเราจะเปลี่ยนคลินิกไหมเปลี่ยนแพทย์ไหมก็คือดูว่าคลินิกนั้นมีเทคโนโลยีที่ตอบสนองต่อความต้องการของเราหรือปัญหาของเราหรือไม่นะคะแล้วก็ศึกษาดูว่าคุณหมอคนไหนเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องที่เรามีปัญหาหรือไม่เช่นบางคนฝังไม่ติดเพราะมีปัญหาเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่แล้วก็ต้องเช็คดูว่าคุณหมอท่านนี้คุณหมอท่านไหนมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเคลียร์มดลูกในการแก้ไขปัญหาเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ก็อาจจะต้องไปหาคุณหมอที่เชี่ยวชาญมากขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค